เดี๋ยวมันออกอีกสองตัวจะว่าไง
ฮะ
มาไล่เป็ด
ถ่ายเยอะใช่ไหม
<laughs> มึงนี่แมนยูไงแมนยูขี้แพ้ ไหนดูเสื้อสิเสื้อกางเกงแมนยูขี้แพ้เว้ย
ทีมไล่กิจไล่เป็ดเฉพาะกิจ
ลายเป็ดเฉพาะกิจมันจะมาหรือเปล่าเฮ้ยมันออกไปแล้ว ยิ่งเดินยิ่งไปวะเธอ กล้า มึงทำไงดี แม่มันพาไปฝั่งนู้นแล้วน่ะ
โดดน้ำ
ฮะ
โดด
มึงกระโดดเองนะกูไม่โดด
ทำไมโดด
ข้ามไปไงวะเนี่ย เดี๋ยวดอนมัน
รีบ รีบเดินไป
ไป
ไล่มา
ไป
ไล่มาทางนี้ อีก้าเอาไม้แล้วไปทางนู้นไปมึง ไล่ไปทางไหน ฮะ
จะได้ไปทางไหนทางนู้นหรือทางนี้
มึงอะไรดิ ทางเนี้ยแหละใกล้สุด ตีมาเลย
ทำงาน
ไล่ไปทางไหน
ทางนู้นดิ
ไป
มันจะขึ้นบอกว่าเธอว่ายน้ำไปเลย อีกาว่ายน้ำไป
จริงหรือเปล่า
ไม่รู้
โอ้โหลึก โอ้ลึกเกิน
<laughs>
โอ้โห
เออไปแล้วนะเธอ ทำไมมาสะบักสะบอมขนาดว่าลูกเป็ดฉันน่ะ เอาจะเข้าไปในป่าอีก ตีไปที่ไม้อ่ะมีไว้ทำไม
ไปฝั่งนู้น
โดดไปเลยเอาไม้
ยิงปะเนี่ย
ไม่โดนหลบลงธรรมดานี่แหละ
จะได้ปะกล้าว่าฮะ มากล้าเดี๋ยวกิ๊บถือเองกล้ากับพี่ไม้ไป
ฮะ
เอ้ยกล้าชอบเลย
เอาไปเลย เอาไป
ภารกิจกล้า
เอาไป เอาไป
อ้า อีกา อีไม้เฮ้ยเธอเป็ดไปแล้ว
ไปแล้ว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 
หัวที่หัว
ถ่ายไม่ทันมาเมื่อกี้ เอาเธอไล่ไป
เอาไม่เล่นจ้ะ
กล้าลงไปได้
เดี๋ยวไม่ต้องลงไม่ต้องลงอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวมามาขึ้นนี้มันจะได้ไปนี้
เดี๋ยวมีภารกิจลงได้เดี๋ยวให้ลงไปก่อน พี่ไม้มาติดอยู่น่ะ จะไปไหนจะลุกจะลงไปไหน จะลุกจะลงไปไหน จะลุกจะลงไปไหน ระวังเหยียบหนามนะ เฮ้ยทำไมมันวิ่งไวจังวะ แล้วมันมาทางนี้อ่ะ
อ่ะ โดดนะ
เออระวังจมนะ
ถึงนี้
กล้าลึกนะ ลึกนะถอยหลังถอยหลังเออ แล้วกูจะไปยังไงละของเต็มเลยเนี่ย ไปเรื่อยๆกันนะไม
อยู่โน่นอยู่โน่นไปแล้ว โดดน้ำทีนึงก็ไปนะ
โอ้ย ว้าย กล้าอยู่ริมๆนะขึ้นมาก่อนไหม เธอมันจะขึ้นไปข้างบนแล้วว่ะ ไป
มันอยู่มันอยู่ป่า ใต้ป่า